ทุสุคนวันนี้ราสอนอยู่ที่บ้านเครือเขากาดเมืองไซบุรีแขวงสวรรค์เขตเนาะวันนะนี้สิพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านเครือเขากาดซึ่งเป็นตลาดนัดเปิดทุกๆตอนแรงวันจันทร์ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแรงแล้วนนเมนทางด้านหน้าของตลาดนั้นจะมีร้านขายเครื่องร้านขายเสื้อผ้าโซนด้านในแมน กานขายเครื่องกินมันนี้มหาเลซื้อแนวอยู่ในกินแรงเชิงตลาดน่านก็ยุโบกไกลจากเมืองเซบังไพ่พอปานใดไกลครับบ้านนาแดงบ้านสีไข่สักบ,บานอื่นอีก โซนด้านในของตลาดนะมนมีท่านขายเสื้อผ้าขายเครื่องนุ่งส่วนด้านในมันโซนขายของอยู่ของกินขาะขายปูขายปลาขายพืชพักต่างๆนะ อันนี้านขายปลามึกขายค่วงกระดูกไกล้ฐานขายมักแตงพักกล้ำปี โซนี่ขายหัวผักกระเทียมผักเพชรแห้งหัวผักบัวนะั่นก็ลายขนาดก็ลายขนาดเนาะสามโลสิบพันอันนี้โลแปดพันัดล,ล,ละโล่ไหมโลนึงท่อตมขนาดน่อ้าโลหนึง ็ออาคติปพันิมได้หวะเอกเอาลองลองตัวใหม่ดูตัวใหม่ใชไหมั่นพอดีเลยคะสิบพันชิปเนาะหน่อยค่ะเออห้าพันสินะชิพอะไรไหม่าไรอ่ะสิบพันเนาะ โอ้อันนี้เท่าเนี่ยเท่าย้อนบังคึอเท่าอาหารธรรมชาสตรจานสองพันบอจานนี้สองพันกีบงานถ่ายสิ้นสิ้นไม่ ผักหอมหักบวบอ่อนโอ้่หอยหอยจูกรอาไ้ไหมกองห้ามัดจี้เนาะข้าี้อยู่เลยนะฮะอ่าดูสุดใจหมักหอมร้อมหักนอก นอกนอกตัวแห่เนี่ยกล้วยฮงไคมากล้วยไหมมัดเท่าไหร่สองวีห้าพันสองวีห้าพันเอาเอาเอามัดหนึ่ง ไม่มใสงไงโอ้ไม่อยากฆ่าแม่ท้องเนาะัวยวะเอาวทา,านไผ่เส้นโอ้หนังหนังง่วงไปไหม หัวขอบคุณหลายขนาดเนาะโอะ้บวแดงเนาะตัวหกพันไปของอยู่ของกินหลายขนาดนะครับสลัดอหอยเนี่ย กาตลาดนัดบ้านเพื่อเขอกากระอำเภอสายบุรีนีหัวมันต้น เต็นเน่ยเต้นปลาดุกตะปูมมีเนาะตะปูแดงมมีเนาะเดปลาดุกปลาดุกพันมาไง กระดุกสายปลาทูสินงวงสินควายโฟงกระดูกไก่ข้วขาวจี๊ก้อนเท่าไรไหมก้อนละพันกี๊ข้าวจี๊เอาในสองก้อนเลย

ฮ่อนได้อยู่ฮ้อนฮ้อนอยู่ <Yeah. S 1> ขอบจีแซบโอ้นี่ขอบคุน oh. ขอบคุนทงองห้าร้ขอบคุน <Yeah. S 1> ทองห้าพันจีขอบคุนซีนโมน สมพักสมพัก,กาดสมพัก,กาดผักมัดทั่วทั่วให้โชนดานอไา,ปา,า่ปลาทู่ผายไก่ปลาหมึกผายมักไมมมักเคี้ยงมักขาม ต่องสอนอนทั่วพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางตลาดนัดเมือ,องไซบุรีเนาะห่างจากบ้านนาม่วงประมาณสองสามลัดนานนอกนี่ก็เป็นโซนขายเ,เสื้อผ้าขายขานมก็มี

มีกาแฟเนาะกาแฟก็มีกาแฟดำแม่บอกกาแฟแซ่บนะกาแฟกาแฟเชนนมนมสดวะเชนอมีนมโอ้ยจะได้ว่าโม้โม้เลโอ้เป็นขายขนมพร้อ,อมนลยขนมนลย ขนมกระแกขนมอาบให้ก่อนเลยเอี๋ค่ะพันกีบวันนี้อาการหอนอยากกินน้ำ ตลาดกิจแคมทางเลขที่23ไปนะงขึ้นมยังจานลงสวรรค์ปากเซ่นะตอนนี้พี่น้องก็ยังพอนมาเลาะลายนะเพราะว่ายังอากาศยังฮอนอนยะู่คนแประมาณ4โมง5โมงคนเต็ม ประสงค์ของบราสอนวันนมาซื้อกะปูปูแดงหรือว่ากระปูหน้าจ่อโบมี่เนาะกระานขายข้าวนม าานขายเครื่องนุ่งเครน,นุ่งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิคือพ้ามรรยจกาศอยู่ที่ตาลาดนันบ้านเพื่อเขากาศเมืองไทรบุรีแขวงสวรนเทศมีงหลอดสอนค่องมาลองมาเที่ยวมา้อาเนื้อยูเนื้อกินมคลิปนี้